ทหารมีไว้ทำไม ทหารมีไว้ป้องกันประเทศไว้ปกป้องอธิปไตยของประเทศนะคะ ต้องบอกว่าเชิดชูทหารหาญนะคะ ที่เสียสละชีพนะคะ เพื่อปกป้องอธิปไตย ล่าสุดคุณผู้ชมกองทัพภาคที่ 2 มีการเผยแพร่คลิปออกมาค่ะ สมรภูมิแห่งสุดท้ายก่อนการหยุดยิงนะคะ เป็นการเชิดชูวีรกรรม กองพันย่าโมค่ะ ที่สู้ด้วยชีวิตนะคะ เดิมพันด้วยชีวิตของพวกเขาด้วยเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยค่ะ
BM และปืนใหญ่ลงตลอดแนวฐานผมBM ลงเฉียดฐานผมลูกน้องไปแค่เมตรเดียว ก็ถือว่าหนักหน่วง ในช่วง 20 วันที่ผ่านมา วันนั้นคือวันสุดท้าย มันเป็นแผนที่เราจะยึดในห้วงสุดท้ายทหารราบเราทำการเข้าตีและยึดที่หมายด้วยการเดินเท้า มันเป็นอันตรายอยู่แล้วครับเราเป็นทหารราบปกติครับเราเป็นทหารราบธรรมดาไม่ได้เป็นหน่วยพิเศษ
ตอนนั้นโดนปืนกลของฝั่งกัมพูชายิงอัดออกมา ก็มีทั้งโดนยิงแล้วก็ทั้งน้องที่เสียขาที่ขาขาดเหยียบระเบิดนะครับผมเองในฐานะเป็นหัวหน้าชุดก็พยายามที่จะปลุกกำลังใจของลูกน้องว่าโอเคเราได้ร่วมภารกิจครั้งนี้แล้วก็ไปให้มันสุดลูกน้องที่อยู่ในชุดก็เลยเดี๋ยวผมโยนระเบิด ก็เลยเอาระเบิดมือครับโยนเข้าบังเกอร์เพื่อให้ทำลายไอ้รังปืนกลนี้ให้ได้ สุดท้ายผู้บังคับรถถังก็เลยว่าเดี๋ยวรถถัง ยิงใส่บังเกอร์
สิ่งที่เราทำมาที่เรา คิดไว้ว่าพื้นที่ที่เราต้องเอาคืนนี่เราทำได้แล้วนะครับก็บอกน้องว่า เราไม่มีเคสดำเราไม่มีสูญเสีย ถือว่าเราได้พื้นที่เราคืนถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ
ผมได้กล่าวคำก่อนที่จะเชิญธงซึ่งมันเป็นประโยคที่ตอนโรงเรียนนายร้อยเราจะพูดแล้วก็ท่องกันทุกวันชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ ก็เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้ เราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติและเราต้องสละชีพเพื่อชาติ
โอ้โห คุณผู้ชม
โอ้โฮค่ะ
คือดูคลิปดูภาพแล้วรู้สึกแบบขนลุกจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่คือความเสียสละนะคะของพี่ๆทหาร
เออ คือเราเคยดูเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นสารคดีอะไรเงี้ยที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตแต่อัน
อืม
ค่ะ
เนี้ยอดีตที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเดือน
ค่ะ
ครับ
ที่แล้วเท่านั้นเองที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้องสดๆร้อนๆอ่ะ
แล้วปกติเวลาเราชมสารคดีเนี่ยคือภาพของการถ่ายทำที่จัดขึ้นแต่
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือภาพจริงคุณผู้ชมระเบิดทุกลูกที่ตกอยู่ใกล้ๆนั่นคือภาพจากทหารจริงๆครับ
ภาพเหตุการณ์จริง ถูกต้อง นะคะแล้วก็อย่างพี่ๆเขาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาเป็นทหารราบเนาะทหารราบได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งสนามรบเพราะอะไร ทหารราบเป็นกำลังรบหลักของกองทัพบกไทยมีภารกิจเข้าตีทำลายยึดพื้นที่สำคัญและจับข้าศึกโดยสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกสภาพภูมิประเทศด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือต้องใช้ความอดทนความมุ่งมั่นอย่างที่สุดนะ
ร่างกายล้วนๆน่ะ
และที่สำคัญก็เสี่ยงมากด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วนี่เหตุการณ์ที่ประมวลให้ดูกันเนี่ยเป็นช่วงก่อนลงนามหยุดยิงเมื่อ 27 ธันวาคม 2568 นะคะกองพันย่าโมค่ะได้นำกำลังเข้าตีทำลายข้าศึกและยึดพื้นที่เนิน 400 เขาสัตตโสมได้สำเร็จซึ่งจุดนี้ถือเป็นสมรภูมิสุดท้ายของยุทธการศตวรรษนะคะความสำคัญของเนินนี้คืออะไรมีพื้นที่ติดกับเขาสัตตโสมซึ่งเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบของฝ่ายไทยถือเป็นจุดตรวจการที่สูงที่สุดในพื้นที่นั้นแล้วก็ยังเป็นเนินสูงที่ถือเป็นภูมิประเทศสำคัญใกล้บริเวณพื้นที่ช่องตาเท่าด้วยดังนั้นการยึดครองพื้นที่เนิน 400 เนี่ยจึงเป็นการป้องกันภัยคุกคามจากฝ่ายกัมพูชาในการเข้าตีพื้นที่เขาสัตตโสมนั่นเองแล้วก็ช่วยป้องกัน กำลังที่ยึดครองพื้นที่ช่องตาเท่าได้เป็นอย่างดีนะคะทางกองทัพภาคที่ 2 ค่ะยังมีการเผยแพร่คลิปด้วยที่เป็นเบื้องหลังภารกิจนะกองกำลังสุรานารีชุดปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับวินาทีนี้เป็นวินาทีชีวิตจริงๆเพราะว่าถูกกัมพูชายิงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดคุณผู้ชมเห็นไหมจังหวะนี้ที่โอ้โห
อยู่ข้างหน้าห่างไปไม่กี่เมตรเองอะ
ถูกต้องอันนี้คือแบบเป็นเหตุการณ์จริงนะคะเนี่ยเห็นไหมบึ้ม
อุ๊ย
รุนแรงมากยังมีอีกคลิปหนึ่งค่ะวินาทีที่ยินเสียงระเบิดถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ในที่กำบังนะเห็นไหมวินาทีนั้น
ครับ
โอ้โฮ
แต่ก็ยังต้องวิ่งเข้าไปหลบให้ลึกที่สุดเลย
อืม
พอสิ้นเสียงระเบิดเนี่ยเหล่าทหารก็หัวเราะผ่อนคลายค่ะเหมือนเป็นการแบบผ่อนคลายความตึงเครียดอ่ะ
อืม ครับจะได้ไปกันต่อได้
ถูกต้องเขาก็ต้องมีกำลังใจเนาะในการที่จะสู้ต่อนะคะแล้วก็ยังมีภารกิจป้องกันฐานทหารของฝั่งไทยด้วยที่ต้องกดดันให้ทหารกัมพูชาเนี่ยถอยร่นไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนปาระเบิดไปจนถึงหย่อนเอาวัตถุติดไฟเนี่ยขับไล่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ
ครับ
นี่แหละต้องบอกว่าแต่ละภารกิจเนี่ย
อุ๊ย
คือความเสี่ยงทุกๆวินาที
ครับ
ใช่ค่ะนี่
นี่ชื่นชมพี่ๆมากๆเลยนะคะทีนี้ไปอัปเดตกันหน่อยกับอาการของจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์นะคะทหารสังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษทางเพจมังกรซ่อนตัวเนี่ยโพสต์บอกว่าหัวใจไม่เคยแพ้ทางจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ขาที่ 7 ของคนไทยเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งค่ะนอกจากการรักษาสิ่งสำคัญคือกำลังใจจากครอบครัวและคนทั้งชาติคำห่วงใยของแม่อายุ 69 ที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดที่ไม่มีใครอยากให้เกิดซ้ำกับแม่คนไหนนะถึงแม้ว่าต้องสูญเสียขาแต่ว่าหัวใจของทหารกล้าไม่เคยยอมแพ้วันนี้คนไทยทั้งประเทศยืนเคียงข้างคุณ คุณไม่ได้สู้เพียงลำพังค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ